สาม
เอเธอร์ สิบเก้าเมษาหกเจ็ดเอเธอร์วัยห้าเดือน เอเธอร์ดูนะเอเธอร์ดูหนูนี่ เอเธอร์ดู หนูจำได้ไหมว่าหนูอมอะไรอย่างนี้ อืมแล้วดูสภาพเดี๋ยวนะตอนนี้ หน้าอ้วนๆกลมๆนะ
มันจะบาดปากกันนะนั่นน่ะหวงของด้วยนะเราเนี่ย
ห่วง ดูดูดูถ่ายมาหาเอเธอร์เลยเนี่ยเอเธอร์ดูไว้เนี่ยเอเธอร์ดู เอเธอร์ดูตัวเองนะลูกนะ เนี่ย
ขอได้ไหม
ขอได้ไหมหมาขอได้ไหม แล้วนะขอได้ไหมจะพาไปอาบน้ำแล้วนะจะพาไปอาบน้ำ ขอได้ไหม โอเค น่าจะเล่นอิ่มไหมเล่นเสร็จหรือยัง เดี๋ยวนะขอนะ ขอนะคะ จะได้ไปอาบน้ำเนาะจะได้ไปหาคุณปู่ เนี่ย โอเคเปล่าโอเคเปล่าโอเคเปล่า โอเคเปล่า เดี๋ยวก็ขี้แกล้ง <laughs> อืม มา มาไปอาบน้ำไป เนี่ยหวงชิ้นอื่นไม่ค่อยหวงเท่าชิ้นนี้นะ อืม โอเค ไปเราไปอาบน้ำดีกว่าเนาะ อาบน้ำแล้วสบายตัวสระหัวแล้วเบือเบือหายของเล่นหายของเล่นฉันหายไปไหนอาบน้ำเย้ เย้
อาบน้ำแล้วจะบายตัวจะหัวแล้วจะบายผมตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมหน้าดมพอเราแปรงฟันตีดิดิวตีดิดิวตีดิดิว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 
ตีดิวไปบ๊ายบายค่ะ
<laughs>